One, two, three, four.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของ CatwithHobbies กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้จะเรียกว่ามารีวิวหรือจะมาทำอะไรหรอกครับ แต่ว่าจะมาแนะนำหนังสือการ์ตูนน่าสนใจในตลาดบ้านเราในตอนนี้นะครับ โดยหนังสือการ์ตูนที่เราจะหยิบมาพูดกันในวันนี้ก็คือจะเป็นชื่อเรื่องว่า ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนะ ก็เรียกว่าใครหลายคนนี่อาจจะพอรู้จักกันบ้างหรืออาจจะเคยเห็นกันบ้างนะ ว่าหน้าปกมันเป็นประมาณนี้ อันนี้เล่มแรก โดยที่หนังสือการ์ตูนเล่มนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 13 เล่มจบนะ โดยที่เล่ม 13 เนี่ยก็เรียกว่าเพิ่งออกมาเลย เรื่องนี้ก็จะเป็นของค่าย Siam Inter Comics นะครับผม ก็เรียกได้ว่า เป็นการ์ตูนที่มีความน่าสนใจมากๆ มันมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ แต่เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดโดย รวมให้ฟังก่อนว่าแบบว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงประมาณไหน ก็สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่า ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะ ชื่อไทยเป็นอย่างนี้ ชื่อภาษาอังกฤษหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นชื่อเดียวกันเลยก็คือ Summer Time Rendering นะ นี่ อย่างนี้เลย Summer Time Rendering หรือภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าแบบ Summer Time Render ประมาณนี้ อาจจะไม่ออกเสียงคำว่า rendering เท่าไหร่ ก็ การ์ตูนเรื่องนี้นะครับ เรียกว่าน่าสนใจยังไงก็ ต้องไปลองอ่านกันดู ก็ตัวเนื้อเรื่องนะ ก็จะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนนี้ ชื่อชินเป แล้วก็อันนี้คือเพื่อนสมัยเด็กของเขาชื่ออุชิโอะ นะ ก็พูดง่ายๆคือเด็กหนุ่มคนนี้ แต่ก่อนนะเขาอยู่บนเกาะเกาะหนึ่ง แล้วก็เขาก็ได้ออกไป ที่โตเกียวเพื่อที่จะแบบเหมือน ไปเรียนต่ออะไรประมาณนี้ พอผ่านไป2ปีเนี่ยทำให้เขามีเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยเขาต้องกลับมาที่เกาะนี้อีกครั้ง แล้วพอกลับมาที่เกาะนี้เขาดันพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดต่างๆมากมาย จับพลัดจับผลูแหละเรียกง่ายๆ แล้วเขาก็ได้เจอเพื่อนสมัยเด็กของเขา ต่างๆ เพื่อที่จะช่วยกันแก้ไขปริศนานั้นๆนะ ก็ เนี่ยเปิดเผยในเรื่องมากไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่าสปอย มันจะไม่สนุกเอา แต่ว่ามันเล่นเรื่องของเวลา เล่นเรื่องของความลึกลับ ความ โหด ความดิบเถื่อนของเรื่องนี้ หน้าปกเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆมีความดิบเถื่อนนะ โดยเฉพาะเล่มสุดท้ายเนี่ย อาจจะเห็นว่าคิดว่าเป็นแบบ เอ้ย การ์ตูนเลิฟคอมมาเปล่า นี่ พระนาง อะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันมีความ โหดอยู่ แต่โหดไม่เท่าไอ้เรื่องข้างหลังนี้นะ Chainsaw Man <laughs> คนละประเภทกัน ก็เนื้อเรื่องย่อๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โดยที่ตัวละครเด่นๆเนี่ย ตอนนี้ผมก็ อ่านมายังไม่จบหรอกมีเท่าที่ดูนะ เท่าที่เห็นกันเลย มีทั้งหมด 13 เล่มจบใช่ไหม ผม แกะมาจนถึงประมาณเล่ม 4 อ่านถึงแค่เล่ม 4 เอง แต่ก็รู้สึกว่ามันสนุกมากๆแล้ว เนื้อเรื่องแบบเข้มข้นทุกตอนทุกเล่มเลยนะ คือเราเดาทางไม่ถูกแน่ๆว่าแบบว่า เนื้อเรื่องมันจะเป็นไปยังไงต่อ เพราะว่าเรียกว่าคนแต่งนี่เขาทำออกมาได้ดีมากๆครับ โดยอาจารย์ผู้แต่งก็คืออาจารย์ ยาสุกิทานากะนะ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย อาจารย์ยาสุกิทานากะเนี่ยเขา เหมือนจะเป็นผู้ช่วยของ อาจารย์ที่วาดเรื่องSteel Ball Run หรือโจโจ้ภาค 7 นะครับ จำไม่ผิดนะ หรือถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็เรียกว่าขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ของผู้เขียนนั้นเรื่องโจโจ้นี่ก็ถือว่ารับรองความสนุกได้ ลายเส้นนี่ถือว่าสวยมากๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไป ประมาณ 4 เล่มแรกก่อนละกันว่าหน้าปกมันแบบสวยสวยขนาดไหนนะ นี่แล้วผมก็จะแนะนำตัวละครไปด้วยเลยว่าแบบว่ามันมีตัวละคร เด่นๆอะไรบ้างในเรื่องนี้นะ เดี๋ยวขอจัดชั้นวางแป๊บนึง ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เล่มหนึ่งนะผมพูดใหม่นะเล่มหนึ่ง ผู้หญิงผมบลอนด์นี่คืออุชิโอะ เป็นเพื่อนสมัยเด็กกับพระเอกชื่อชินเป ประมาณนี้ตัวหลักจะมีอยู่ไม่กี่ตัวครับในเรื่องนี้เท่าที่ผมอ่านตอนนี้นะถึงเล่ม4อันนี้เป็นมิโอะ ชื่อมิโอะ มิโอะเนี่ยจะเป็นน้องสาวของอุชิโอะ นะ ส่วนคนนี้ ก็จะเป็น ชื่อว่า ฮิซุรุใช่ ฮิซุรุ คนนี้เนี่ยจะมีผลต่อพระเอกของเรามากๆแนวเขาเข้ามาช่วยนะเข้ามาช่วยพระเอก ให้ ฝ่าเหตุการณ์บางอย่างไปได้ หน้าปกเล่ม4ก็จะประมาณนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากครับจะให้ดูรวมๆดูโดยรวมก็คือลายเส้นถือว่าโอเคมาก ข้างในผมจะเปิดของเล่ม1แล้วกันจะได้ถือว่าไม่สปอยนะเดี๋ยวเปิดไล่ๆของเล่ม1ให้ดู ภาพข้างใน นี่ลายเส้นก็จะประมาณนี้ นี่ เรียกว่าถือว่าโอเคมากๆเลย นี่พระเอกของเรานี่ โดนล้ออยู่ครั้งหนึ่งด้วยนะว่าเป็นแบบว่าเฮ้ยนี่มันเอเรนเยเกอร์หรือเปล่า ก็มีความคล้ายนะแต่เขาอาจจะไม่ได้ดิบเถื่อนเท่าเอเรนนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ถ้าให้ผมแบบว่า บอกว่าเป็นประเภทแนวไหนก็จะถือว่าเป็นเรื่องเป็นแนวแบบ Mystery ลึกลับนะ แล้วก็มีความแฟนตาซีอยู่ มีความผจญภัย แล้วก็ อันนี้อาจจะ spoil นิดหน่อย แต่ว่าเป็นแบบว่าเล่นเรื่องเวลา เล่นเรื่องเวลานะครับผม อันนี้สำคัญเลย เรียกว่าเป็นธีมหลักของเรื่อง มันอยู่ในชื่อเรื่องด้วยแหละ ก็ ประมาณนี้ครับ เนื้อเรื่อง ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเล่มสุดท้ายนี้หน่อย เล่มสุดท้ายเนี่ย ความพิเศษของมันก็คือทางสำนักพิมพ์เนี่ยเขาได้ออก เขาเรียกว่า เหมือนเป็น ของแถมสุด Exclusive สำหรับเล่ม 13 นะ ก็จะเป็นการแถมโปสการ์ดทั้งหมด 5 ใบ โปสการ์ดเนี่ยก็จะเป็นเอามาจากหน้าปกของแต่ละเล่มเนี่ยแหละ ตั้งแต่เล่ม1ถึง13 แต่ว่าเอามาแค่ 5 ปก ก็เป็นแบบ limited นะ นี่เป็นอย่างนี้เลย ผมจะแกะให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็ จริงๆ ไอ้โปสการ์ด limited เนี่ย ผมซื้อมาทัน เพราะว่ามันไม่ได้แบบ เหมือนคนเขาไม่ได้แย่งกันเยอะด้วย มันค่อยๆหมดนะครับ ปัจจุบันก็ถ้าสั่งทางเว็บสยามเนี่ยคือหมดแล้ว แต่ว่า เท่าที่ผมเห็นในทางเพจของสยามเนี่ยเขาบอกมาว่า ยังสามารถหาซื้อได้ตามร้านบุ๊กเฟนอยู่นะ ไอตัวโปสการ์ดที่แถมเนี่ยก็คือซื้อเล่ม 13 ได้โปสการ์ดแถมไปเลย 5 ใบ 5 ใบ นี่ 1 2 3 4 5 ประมาณนี้ครับ ก็จะมาดูลายทีละใบกันก่อนนะ ลายแรกก็จะเป็นอันนี้ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ด้านหลังไม่มีอะไร เป็นอย่างนี้ทุกแผ่น หน้า2 แผ่น2 ก็จะ หน้าเหมือนปกเล่ม2เมื่อกี้ที่ให้ดูไปนะครับ นี่โปสการ์ด นี่ เล่มสุดท้ายผมว่าทำออกมาสวยมากโปสการ์ดอันนี้ ประมาณนี้ครับ ก็จริงๆมันก็จะเป็นโปสการ์ดเกี่ยวกับหน้าปกแล้วก็ตัวละครหลักๆในเรื่องนี่แหละ แต่ว่าตัวละครอื่นที่ผมยังอ่านไปยังไม่ถึงก็เลยยังไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ ถ้าใครอ่านถึงแล้วก็สามารถเบ้นลงมาบอกกันได้นะว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงกันบ้าง ไม่ต้อง spoil ก็ได้นะ เอาเป็นแบบประวัติตัวละครพอสังเขปเลยวันนี้ ผมก็พยายามเร่งอ่านให้จนถึงเล่ม 13 อยู่แหละ เห็นเขาว่ามันก็ดีมากๆเลยนะ มังงะเรื่องนี้ คือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาทำเป็นในนี่แล้ว ได้ข่าวว่าทำเป็นเมะแล้ว ออกฉายแล้วด้วย แต่ว่าทางบ้านเราเนี่ยก็คือดู ผ่านช่องทางลิขสิทธิ์คือDisney Plus Hotstar นะ แต่ว่าเท่าที่ผมหาดูเนี่ยเหมือนมันยังไม่กำหนดฉายนะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยฉายไปแล้ว ทางทีวีเนี่ยฉายไปตอน ช่วงกลางเดือนเมษาที่ผ่านมา ปัจจุบันก็น่าจะออกอากาศมาประมาณ 4-5 ตอนได้แล้ว ก็ตอนนี้กระแสในไทยมันเลยยังเงียบๆอยู่เพราะว่าคนยัง หาดูกันแบบถูกลิขสิทธิ์ไม่ค่อยได้นะ ก็ต้องรอทาง Disney Plus Hotstar เขาประกาศมาอีกที ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าเขาประกาศมาก็น่าจะฉายอาทิตย์ละตอน แต่ผมบอกเลยว่า เท่าที่ดูตัวอย่างของอนิเมะเนี่ยใน YouTube เนี่ย ภาพทำออกมาได้ดีมากๆ เรียกว่าทีมงานชุดนี้ก็ น่าทำออกมาได้ โอเคแหละครับ อาจจะเป็นกระแสในไทยในช่วงที่อนิเมะได้ฉายนะ ผมเดานะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความที่แบบเข้มข้นสูงมาก น่าติดตามทุกๆตอน นี่เรียกว่าอย่างนี้เลยดีกว่า ก็ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะไม่ได้มารีวิวอะไรเยอะแยะ ก็จะเป็นมาแนะนำการ์ตูน ที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจและซื้อกันนะครับ ก็ ตัวเรื่องนี้เป็นของสยามอินเตอร์คอมิก ตัวกระดาษเนี่ยก็ถือว่าปกติของค่ายนี้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ดี ถือว่าพออ่านได้ครับ พออ่านได้ ประมาณนี้ เรื่องย่อเป็นประมาณนี้นะ อาจจะลองอ่านกันได้ดู ก็ประมาณนี้ ตกเล่มละประมาณ 70 บาทต่อเล่ม ช่วงเล่มแรกๆจะ 60 บาท หลังจากนั้น 70 บาท แล้วก็เล่มสุดท้าย 75 บาท เพราะว่ามันหนากว่านิดหน่อย ถ้าดูกันดีๆ มันหนากว่านิดหน่อยนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ เรื่อง ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะ หรือ Summer Time Rendering นะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ทางเว็บไซต์สยามอินเตอร์คอมิกหรือว่าทางร้านหนังสือทั่วไปเลย ยังมีหนังสืออยู่เรื่อยๆครับ เล่ม13 เล่มจบ เรียกว่าอ่านเพลินๆอ่านเพลินๆถึงเล่ม13 แล้วก็จบ แล้วก็ได้ประสบการณ์การอ่านหนังสือที่เรียกว่าตื่นเต้นเร้าใจนะ ผมว่าเรื่องนี้แปลกใหม่ ในระดับหนึ่ง เรียกว่านานๆไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นกับหนังสือการ์ตูนแนวๆนี้ มานานมากแล้ว เรียกว่าก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แหละครับ ผมว่า ก็ ประมาณนี้ครับ ถ้าผมพูดข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวๆนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคอนเทนต์แบบนี้ไปได้เรื่อยๆครับ แล้วครั้งหน้า Cat with Hobbies จะกลับมากับเรื่องอะไรคอนเทนต์อะไรก็สามารถติดตามกันได้ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ